สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพนางหมองน้อยจันทึก ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุด แก่ผู้วายชนม์และวงศ์ตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิถีถึงดวงวิญญาณของนางหมอง น้อยจันทึก ได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพ คงจะมีความปลาบปลื้ม ซึ่งเป็นล้นพ้นในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงยิ่งในวาระสุดท้าย แห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้า ผู้เป็นบุตร ธิดา และหลานๆขอพระราชทานกราบถวายบังคม แทบเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้า เหนือกระหม่อม เป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพระพุทธเจ้า และวงศ์ตระกูลตลอดไป ด้วยเกล้า ด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าครอบครัวน้อยจันทึก
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิพรดาแรมจันทึก บุตรสาวของคุณพ่อชาญชัยแรมจันทึกหรือพ่อเป้ และคุณแม่เรนูใหญ่จันทึกหรือแม่นาง ปัจจุบันกำลังศึกษาในคณะสัตวแพทยศาสตร์ ชั้นปีที่ 3 ดิฉันมีศักดิ์เป็นเหลนของคุณยายหมองน้อยจันทึกผู้วายชน ขออนุญาตนำเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ถึงประวัติของคุณยายหมองน้อยจันทึก พอสังเขปดังนี้ คุณยายหมองน้อยจันทึก เป็นบุตรของนายปานและนางปานโนสูงเนิน เกิดเมื่อวันเดือนปีใดไม่ปรากฏชัด คุณยายเคยเล่าให้ลูกหลานบางคนทราบว่า แจ้งเกิดช้าประมาณ 4 ปี ในปีพุทธศักราช 2478 ที่หมู่บ้านศรีสักกระบือ ตำบลบ้านหัน อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา มีพี่น้องร่วมบิดามารดารวม 5 คน ได้แก่ 1. คุณยายหมองน้อยจันทึกผู้วายชน 2. นางทองศรีสูงเนิน เสียชีวิตแล้ว 3. นางแก้วเพียซ้าย เสียชีวิตแล้ว 4. นางเสงี่ยมเพียซ้าย ยังมีชีวิตอยู่ และ 5. นางเซียมแซวจันทึกยังมีชีวิตอยู่ ด้านชีวิตคู่ คุณยายหมองน้อยจันทึกได้สมรสกับนายอาจน้อยจันทึก มีบุตรธิดารวม 5 คน ได้แก่ 1. นางฉลาดแรมจันทึก 2. นางศรีสีทอง 3. นายจันน้อยจันทึก 4. นายอุทัยน้อยจันทึก และ 5. พันตำรวจเอกสุรัตน์น้อยจันทึก ด้านการศึกษา คุณยายหมองน้อยจันทึก จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และประกอบอาชีพทำไร่ ทำนาและเลี้ยงสัตว์ ในด้านศาสนา คุณยายหมองเป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาตลอดมา ในด้านครอบครัว คุณยายหมองเป็นคู่ชีวิตที่ดีตลอดมาของสามี ห่วงใย ดูแล เอาใจใส่สามี และลูกๆหลานๆมาเป็นอย่างดี เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 คุณยายหมองได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่เข้ารับการรักษาเป็นประจำ ขณะรอพบแพทย์ผู้เคยให้การรักษา คุณยายหมองมีอาการอ่อนแรง เจ้าหน้าที่ได้ทำการส่งตัวเข้าห้องฉุกเฉิน และนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลมาตลอด จนกระทั่งคืนวันที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 เวลาประมาณ 21:40 น.คุณยายหมองน้อยจันทึกได้ถึงแก่กรรมด้วยความสงบ สิริรวมอายุได้ 93 ปี เมื่อลูกหลาน ญาติมิตรที่รู้จักและเคารพนับถือ ได้ทราบถึงการจากไปของคุณยายหมองนั้น ก็ได้สร้างความเศร้าโศกเสียใจ ให้แก่ครอบครัวเป็นอย่างมาก เป็นการสูญเสียที่ไม่ใช่แต่บุคคลอันเป็นที่รักของครอบครัว แต่เป็นการสูญเสียบุคคลที่เป็นผู้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา สูญเสียผู้เป็นแบบอย่างที่ดีของการดูแลสามีและลูกๆหลานๆ และสูญเสียแบบอย่างที่ดีของการใช้ชีวิตในแบบวิถีบ้านๆดั้งเดิมด้วยค่ะ
ลำดับนี้ขอเรียนเชิญนาวาเอกประเสริฐ พลแว่น ขึ้นทอดผ้าไตรถวายพระสงฆ์ตามนิมนต์พระคุณท่านด้วยความเคารพยิ่งครับ
เชิญผ้าไตรข้างหลังนะครับ สามีครับท่าน ปัจจัยด้วยครับ ทางขวานะครับ ท่านแรกลงเลยครับผม
ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของคุณแม่ ขอให้ดวงวิญญาณท่านไปสู่สุคติ